ปัญหาโรคหลอดเลือดถือเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ โดยเฉพาะโรคหลอดเลือดสมองหรือ Stroke ที่มักเกิดขึ้นอย่างฉับพลันและไม่มีสัญญาณเตือนครับ ที่ Healing Art Vascular มีวิธีการฟื้นฟูและดูแลผู้ป่วย Stroke ให้กลับมาดีขึ้นได้ จะมีวิธีการอย่างไรบ้างนั้นไปพบกับคุณหมอกันเลยครับ
Stroke เป็นสาเหตุการตายอันดับสองรองจากมะเร็งเลยนะครับ สาเหตุของ Stroke มีด้วยกัน สอง สาเหตุใหญ่ๆนะครับ หนึ่ง ก็คือโรคหลอดเลือดตีบนั่นเองนะครับ เกิดจากการอุดตันของพลาคไขมัน หรือสารอักเสบต่างๆ ที่เรารับเข้าไปในชีวิตประจำวัน เช่น ตะกั่วปรอทสารหนูนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งนั่นก็คือการเกิดจากที่หลอดเลือดเกิดการอักเสบนะครับ การอักเสบของหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดแข็งในที่สุดนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่มีความดันโลหิตสูงเป็นโรคประจำตัวครับ สำหรับผู้ป่วยที่เป็น Stroke นะครับ ไม่ต้องรอให้หายเอง Healing Art Vascular เรามีทางเลือกให้ผู้ป่วยเสมอครับ นั่นก็คือการใช้ Cerebrolysin Cerebrolysin เป็นสารชีวโมเลกุล ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของประเทศญี่ปุ่น สกัดจากสมองหมูนะครับ Cerebrolysin มีประโยชน์อย่างมากครับในการช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ป่วยที่เป็น Stroke นะครับ มีคุณสมบัติด้วยกัน สาม อย่างคือ หนึ่ง Cerebrolysin เป็นสาร neurogenesis ครับ เพราะผู้ป่วยที่เป็น Stroke นั้นจะมีการเสียหายของตัวเนื้อเยื่อเส้นประสาทมากมายครับ แต่ Cerebrolysin สามารถที่จะไปสร้างไปฟื้นฟูเส้นประสาทที่เสียหายเหล่านั้นให้เกิดขึ้นมาได้ใหม่ สอง Neuroprotective การขาดเลือดนานๆ จะยิ่งทำให้เกิดภาวะเครียดออกซิเจนนะครับ เส้นประสาทเนื้อเยื่อต่างๆ ก็จะเสียหายอย่างต่อเนื่องยาวนาน แต่การให้ Cerebrolysin นะครับ สามารถที่จะปกป้องเซลล์เนื้อเยื่อต่างๆ เหล่านั้น ให้กลับมาทำงานได้อย่างปกติ และไม่เสียหายเพิ่มเติม และข้อสุดท้ายนะครับ Cerebrolysin สามารถที่จะเปิดหลอดเลือด ให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น ทำให้อวัยวะต่างๆทำงานได้อย่างดีขึ้น นี่คือประโยชน์ของ Cerebrolysin ครับ
โรคหลอดเลือดหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองโดยเฉพาะ Stroke ไว้ใจให้ Healing Art Vascular ดูแลนะครับ